สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปการพยากรณ์ดวงโดยภาพรวมแบบรายเดือน การพยากรณ์ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมองค์รวมทั่วๆไปนะคะ ในเดือนเมษายน 2564 สำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน หากท่านใดทราบลัคนาตัวเองเนาะว่ามีลัคนาพฤษภชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่คุณพฤษภทุกๆท่านก่อนเลยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนของการเปลี่ยนปีของไทยก็เป็นปีใหม่ไทยนี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นการเข้าสู่ปีฉลูจริงๆแล้วล่ะ ซึ่งมันก็จะต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนเรื่องของดวงเรื่องของดาวกันไปบ้าง เราก็มาดูกันเนาะว่าในเดือนเมษายนเนี้ยปีใหม่ของไทยนี้เนี่ยพอจะมีแนวโน้มแบบการพยากรณ์ไพ่เป็นอย่างไรบ้าง เผื่อว่าเอาไปตั้งรับเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ ตัวต้นของคุณพฤษภได้7ดาบเข้ามา7ดาบนะคะ คุณพฤษภบางท่านเนี่ยกำลังอยากจะดำเนินการอะไร <laughs> แบบเงียบๆอยู่หรือเปล่าคะ มันเหมือนว่าในเดือนนี้เนี่ยเราไม่อยากจะเปิดเผยตัวเองให้ใครรับรู้หรือการกระทำอะไรของเราเนี่ยไม่เป็นที่เปิดเผยมีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีความลับเข้ามาบ้าง ซึ่งถ้าเกิดว่าพูดแบบสวยๆ พูดแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ ก็คือกลยุทธ์ก็ได้ กลยุทธ์ยุทธวิธีมีการเทคนิคมีการใช้ วิธีการที่ ไม่ค่อยจะเปิดเผยเท่าไหร่เอาซิกแซกก็ได้พูดตรงๆเลยมีการซิกแซกซ่อนเงื่อน อะไรอยู่หรือเปล่า การกระทำในของเราในเดือนนี้นะคะจะเป็นไปเพื่อจะเอาตัวเราไปสู่เป้าหมายอย่างที่เราได้วางไว้ก็ได้ ก่อนหน้านี้คุณได้ The Star เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของอดีตนะคะ แล้วก็คู่กันกับคิงไม้แบบนี้เนี่ย คือความหวังค่ะ หรือว่าเป็นเป้าหมายก็ได้นะ มันเหมือนว่าเราปักธงไว้ ว่าเราจะนำตัวเราไปสู่เป้าหมายอะไรบางอย่างเนี่ย แล้วก็ระดับคิงไม้เนี่ยมุ่งมั่นเหลือเกิน มีไฟมากๆเลยในการที่จะไปสู่สิ่งนั้นๆให้ได้พอเรามีเป้าหมายแล้วเรามีวิธีการและเรามีเป้าหมายเราก็ต้องหาวิธีการสิเนาะแล้วในเดือนนี้วิธีการของคุณพฤษภ อาจจะต้อง <laughs> ไม่เป็นที่เปิดเผยสักเท่าไหร่หรือเปล่าคะแล้วก็ไม่ได้มีทางเดียวด้วยนะ7ถ้วยอยู่บนหัวแบบนี้มันมีให้เลือกค่ะมันมีให้เลือกหลายๆทางเลยคุณอาจจะมีความไม่ค่อยมั่นใจก็ได้ในการที่จะเลือกเทคนิควิธีการหรืออะไรก็ตามที่จะนำตัวเองไปสู่เป้าหมายยังไม่ค่อยมีความมั่นอกมั่นใจสักเท่าไหร่เลือกให้ดีคุณพฤษภจ๋าเลือกให้ดีนะเพราะว่าใบสรุปสุดท้ายของคุณมันคือเก้าดาบเก้าดาบมันยังเห็นความเครียดอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคหรือวิธีการที่คุณจะเลือกทำในเดือนนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนาะเป้าหมายของคุณจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามงานความรักเงินได้หมด ก็ต้องเลือกให้ดี <laughs> เลือกให้ดีนะคะ เดี๋ยวจะติดเป็นปัญหาได้นะ เอาแค่ถ้าจะเป็นลับๆปกปิดซ่อนเร้นเนี่ย ถ้าจะเป็นเทาๆก็เทาแบบเล็กๆน้อยๆก็พอนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถึงแม้ว่าในไพ่ใบนี้คือตอนกลางคืน แต่มันก็มีแสงจันทร์เห็นไหมคะ แสงจันทร์สาดส่องมา แล้วก็มีโอกาสที่ จะทิ้งหลักฐานเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันเทาเข้มมากจนเกินไปนะคะ เป็นห่วง เป็นห่วง เดี๋ยวจะติดเป็นปัญหาใหญ่ หรืออีกในกรณีนึง มันจะเป็นกรณีกลับกันเลย เราไม่ได้ทำ เราไม่ได้อยากจะปกปิดปิดบังซ่อนเร้น ซิกแซก กลยุทธ์เทคนิคใดๆทั้งสิ้น เราไม่ได้ทำ แต่ว่า เราไปไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป แล้วคนคนนั้นเขา ดันทำความลับหรือว่าซิกแซกอะไรกับเรา เป็นไปได้นะ ในเดือนนี้คุณอาจจะต้องระวังให้ดีนะคะ ควีนถ้วยเข้ามาแบบนี้ นั่งหลับตาไม่ได้นะคะ นั่งหลับตาไม่ได้แล้ว แล้วก็ถ้วยมันคือสัญลักษณ์ของธาตุน้ำ ธาตุน้ำมันคืออารมณ์ อาจจะเป็นความไว้ใจก็ได้ เพราะว่าคุณอาจจะมีความใจดีใจอ่อน ไว้ใจใดๆ เล่าก็ได้ เล่าเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟัง หรือว่าเล่าเป้าหมายของเราให้คนอื่นเขาฟัง เล่าวิธีการใดๆก็ตาม ซึ่ง ก็คนบางคนนะคะ คุณพฤษภจ๋าคุยได้ แต่ไม่ควรไว้ใจ ดูแลตัวเองให้ดี อาจจะต้องสร้างกำแพง สร้าง สิ่งที่ป้องกันตัวเองไว้บ้าง ก้าวไม้นะคะ ก้าวไม้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณระแวงมากๆถึงขั้นว่าจะต้องสร้างกำแพงเมืองจีนไว้ปกป้องตัวเองไม่ได้แปลไว้แบบนั้นนะคะ จะเป็นแค่ว่าอ้าวสร้างรั้วไว้นิดนึงไหม การที่เราจะไว้ใจใคร ก็อย่าเพิ่งไว้ใจจนหมด 100% นะคะ อันในเดือนนี้ต้องดูแลตัวเองอะ มันมีอยู่2กรณีอะ ถ้าเราไม่ทำเองเราก็อาจจะโดนคนอื่นเขาทำแล้วจะเป็น9ดาบเลยนะ 9ดาบเป็นใบสรุปสุดท้าย ไม่ค่อยดีค่ะ ไม่ค่อยดี Temperance เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของ ความรู้สึกแบบนี้คุณจะต้องยืดหยุ่นตัวเองให้มาก เข้าใจว่ามีเป้าหมายอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันเครียดจนเกินไป หรือ ไปเลือกวิธีการผิด แล้วก็กดดันตัวเองมากเกินไป มันก็จะเครียดแบบนี้ได้เช่นกันเนาะ เข้าเรื่องงาน งานประจำนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย มันเห็นความเหนื่อยล้าเข้ามาเหลือเกิน แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะ ไป เอางี้ดีกว่า เราอยากจะไปหางานใหม่เงียบๆเลยก็เป็นไปได้นะ 7ดาบนะคะ ไม่ได้แปลว่าแย่อย่างเดียวนะ เรื่องของดีๆก็มี คือว่าเราอยากจะทำอะไรเงียบๆของเราคนเดียว อาจจะไปหางานใหม่ อาจจะไปมองหาลู่ทางอะไร ใหม่ๆก็ได้ แต่เรายังไม่สามารถจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดอย่างที่บอกนั่นแหละ7ถ้วยเข้ามา9ไม้เข้ามา มันมีความลังเลค่ะ มันอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของเราได้ ในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำงานประจำอยู่แล้วมันมีปัญหาเข้ามาจนกระทั่งเราเหนื่อยเราล้ามากๆเหลือเกิน แล้วก็อยากจะลาออก ใช้คำว่าอยากจะลาออกเลยนะ ในเดือนนี้อย่าเพิ่งลาออกนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมี Temperance เข้ามา Temperance มันคือการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเนาะ เพราะว่าเขามีปีก ไพ่ที่มีปีกนะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย แต่ไพ่สรุปมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้งานใหม่อย่าเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวจะเป็นก้าวดาบแบบนี้ไม่ค่อยดีละ ไม่ค่อยดีละ แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องงานเนี่ยในเดือนนี้ ถ้าคุณมีหัวหน้าเด็กถือไม้นะคะ อยู่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่ ถ้าเรามีหัวหน้าที่ เป็นคนอายุน้อยกว่า หรือเป็นคนที่อายุงานน้อยกว่าเราเขาอาจจะเข้าทีหลังเราอะนะคะ ต้องระวังเอาไว้หน่อยนะ เพราะ เขาเอาจริงๆเขาไม่ได้เสีย เขาเป็นคนที่เก่งมากๆเลย แต่มันอาจจะมีเรื่องแรงกดดันบีบ หรือว่าให้งาน <laughs> ที่มันเยอะๆกับเรามากๆเนี่ย แล้วเราก็อาจจะเหนื่อยมากจนเกินไป หรือว่ารัดตัวมากจนเกินไปแล้วปฏิเสธไม่ได้ด้วยควีนถ้วยแบบนี้น้ำท่วมครึ่งเอวแล้วนะคะ ครึ่งเอวแล้วเนาะมันก็มีบ้าง มันก็มีบ้าง คุณจะต้องดูแลตัวเองเรียงลำดับให้ดีนะคะ เรียงลำดับความสำคัญเรื่องของงานให้ดี อัศวินไม้อยู่ข้างๆนะคะ อัศวินไม้ในสำรับนี้เนี่ย เขาจะทำเหมือนกับคนตีกลอง แล้วก็ม้าก็จะเต้นไปตามจังหวะเนาะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไร ตัดสินใจในเลือกเทคนิคการวางแผนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ให้คุณดูจังหวะให้ดีให้เล่นตามจังหวะ อย่าคร่อมจังหวะ ถ้าคร่อมจังหวะแล้วระวังก้าวไม้ ขอโทษค่ะ ก้าวดาบเข้ามาเนาะ มันอาจจะติดขัดกันมากเกิน มันอาจจะติดขัดมากเลย ดูแลตัวเองนะคะ ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของงานประจำก่อนหน้านี้ หากท่านใดที่ได้รับโปรเจกต์อะไรบางอย่างมา นี่ คิงไม้นะคะ คิงไม้กับ The Star แบบนี้เนี่ย คือโปรเจกต์ใหญ่ๆก็ได้แล้วเราก็ทำมันมานานพอสมควรแล้ว แล้วก็หวังเหลือเกินว่าในเดือนนี้มันต้องเสร็จสิ มันต้องจบสิ ในเดือนนี้มีโอกาสจะเสร็จจะจบไหม ก็ต้องบอกว่ายากเนาะ ยากนะคะในเดือนนี้ เพราะ อาจจะต้องมีการนำกลับมาทำซ้ำ หรือมีการแก้ไขอะไรบางอย่าง แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถ้าคุณทำซ้ำแล้วเนี่ย แก้ไขแล้ว2รอบ3รอบเนี่ย โอกาสจะสำเร็จมันมี แต่ถ้ายังไม่ได้การแก้ซ้ำก็อาจจะต้องกลับมาทำซ้ำนิดนึงเนาะ ให้หาคนช่วยนะคะ คุณพฤษภ ผู้หญิง ควีนถ้วยคือผู้หญิง ผู้หญิงที่ลักษณะใจดีใจดี แล้วก็ขาวๆอวบๆ สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ งานประจำผ่านไป โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับ เนี่ย การเดินทางก็ได้นะคะการเดินทางก็ได้หรือว่าเป็นงานเบื้องหลังเรานะคะเราต้องไปเป็นเบื้องหลังเราเป็นคนหลังฉากเราเป็นผู้ให้คำปรึกษาก็ได้เป็นคนที่วางกลยุทธ์วางแบบแผนวางวิธีใดๆก็ตามอันนี้ข้อดีก็มีเนาะ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดคุณทำงานอะไรประมาณนี้ก็ต้องจัดสรรเวลานิดนึงนะคะจัดสรรความสำคัญก่อนหลังให้ดีนะคะ ต่อมาคนที่รองานใหม่ในเดือนนี้ ไพ่สรุปสุดท้ายมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เลยนะคะแต่ว่ามันมี Temperance ไงพอมันมี Temperance เข้ามากับเด็กไม้เข้ามาเด็กไม้มันคือการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมีการได้ปรับตัวในสถานที่ใหม่ๆเด็กไม้นะคะเห็นไหมคะทางเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนกับรูปกิ้งก่าในการมันแปลว่าการปรับตัว แปลว่าการกระตือรือร้นที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันมี Temperance มันคือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแต่ไพ่สรุปมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยค่ะก็คือว่ามันมี9ดาบเนี่ย มันมีความเครียดอาจจะเป็นความวิตกกังวลว่าเราจะมีโอกาสไหมหรือว่าเราจะ ได้งานใหม่เมื่อไหร่เอาตอบว่ามีโอกาสแล้วกันนะคะมันมีโอกาสแล้วกัน9ดาบเนี่ยมันคือการเครียดที่เกินเบอร์ไปหน่อย ก็ แต่ว่าในสำรับนี้นะคะเขาทำเป็นรูปนกสีขาวเข้ามาด้วยนะโอกาสคุณมีนะอย่าเพิ่งไปเจาะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสแต่สิ่งที่มันทุกข์ๆสิ่งที่มันมืดๆเนี่ยโฟกัสกับสิ่งที่มันสว่างๆบ้างก็ดีนะคะโอกาสที่คุณจะได้มีไหมมีค่ะโดยเฉพาะงานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นที่ปรึกษาก็ได้ทำอยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะหรือเป็นบริษัทที่มีสินค้าหลายๆอย่าง9 7ถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับเขามีสินค้าอะไรที่มันหลากหลายเยอะๆเป็นบริษัทใหญ่ๆได้เช่นกัน ควีนถ้วยควีนถ้วยคืองานบริการร้านอาหารก็ได้โรงแรมก็ได้การดูแลก็ได้นะคะมีโอกาสนะค่อยๆไปเนาะอย่าเพิ่งเครียดมากจนเกินไปนะคะ เรางานใหม่ผ่านไปต่อมาเจ้าของธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้7ดาบ7ดาบนี่อาจจะต้องระวังเรื่องของเอกสารนิดนึงก็ได้นะคะเอกสารการเสียภาษีหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยอยากให้คุณพฤษภทำอะไรให้มันตรงไปตรงมาหน่อยเปิดเผยหน่อยเดี๋ยวมันจะติด เป็นปัญหาได้นะคะก็ถ้าเกิดเราตรงไปตรงมาแล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการขอใบอนุญาตการ ที่มันต้องเปิดเผยสัญญาหรือว่าเป็นกระดาษอะไรที่ พิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เราทำ มันตรงไปตรงมาแบบนี้อันนี้ก็มองว่าไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่นะคะแต่ถ้าคุณไม่มีสิ นี่คุณไม่มีต้องดูแลตัวเองให้มากเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว เรามีสินค้าแบบหลากหลายมากๆเลย7ถ้วยนะคะเป็นเหมือนกับของชำก็ได้เนาะเป็นเหมือนกับร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปหรือมีหลายๆสาขามีสินค้าอะไรให้เลือกมากมายเลยในเดือนนี้คุณจะมีเทคนิคในการโฆษณาก็ได้หรือว่าเป็นเทคนิคในการโน้มน้าวคนก็ได้เช่นกัน7ดาบมันคือ กลยุทธ์คือเทคนิคคือดูตลาดน่ะดูตลาดว่าตลาดมันเป็นอะไรแบบไหนคนเขาต้องการอะไรบ้างอัศวินไม้คือการ ทำตามจังหวะ ให้ได้แบบนี้ก็คือมองว่าตลาดเขาเป็นแบบไหนเขามันมีอะไรที่มันเทรนด์อยู่นะตอนนี้เนี่ยเราก็ไปตามนั้นค่ะไปตามนั้นเลยแต่ก็อย่างที่บอกเนาะว่า จะทำอะไรอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะดูแลตัวเองให้ดีเนาะปกป้องตัวเองให้มากธุรกิจส่วนตัวผ่านไปแล้วแล้วก็ผลประกอบการล่ะ ผลประกอบการในเดือนนี้ก็อาจจะต้อง ทำใจไว้หน่อยนะคะทำใจไว้หน่อยเลย9ดาบเข้ามาเนี่ย มันยังไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่เนาะก็ดูแลตัวเองนิดนึงนิดนึงแต่ ควีนถ้วยเนี่ยมองว่าคุณก็จัดการมันได้นะคุณก็หมุนมันได้นะหมุนเข้าหมุนออกเข้ามือขวาออกมือซ้ายเข้ามือซ้ายออกมือขวาหรือว่า มันเป็นการหมุนดีกว่า Temperance เนี่ยมันคือก็จะต้องการจัด balance ให้กับตัวเองให้ดี ก็คิดว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคะอีกอย่างหนึ่งหากท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวที่มันเกี่ยวข้องกับโลหะทั้งหลายดาบ แบบนี้นะคะเป็นโลหะเป็นของมีคมก็ได้นะเป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะต้องเป็นแบบโลหะโลหะจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ได้หมดมองว่าโอเคในเดือนนี้คุณก็จะมีเทคนิคมีกลยุทธ์ในการขายเพิ่มยอดขายให้มันดีขึ้นโอเคนะคะแต่ต้องดูแลเรื่องของใบอนุญาตให้ดีเนาะ ต่อมาเรื่องของเงิน ในเดือนนี้เนี่ย10ใบ เอาจริงๆก็ยังไม่ค่อยชัดในเรื่องเงินเท่าไหร่นะคะมองว่าในเดือนนี้อาจจะเป็นจังหวะที่จะต้องหมุนเหลือเกินหมุนมากๆ7ดาบต้องใช้เทคนิคในการหาเงินแต่เทคนิคในการหาเงินในที่นี้ต้องเลือกวิธีการที่มันถูกต้องด้วยนะคะเพราะถ้าไม่มีวิธีการที่มันถูกต้องหรือเป็นการ ขอโทษนะคะพูดตรงๆไปหน่อยเนาะเป็นการฉ้อฉลเนี่ยไม่ดีละไม่ดีแน่นอนเพราะคุณจะทิ้งหลักฐานไว้ โดนนะโดนนะไม่สวยนะคะ ความลับของเรามันไม่มีในโลกนะคะดูแลตัวเองเนาะแต่ถ้าเราเป็นเทคนิคการ การโฆษณาก็ได้ หรือว่าเป็นการให้โปรโมชั่นให้กับลูกค้าอะไรแบบนี้ มองว่าสวยเลย ก็ทำให้สามารถสร้างเงินให้กับเราได้เช่นกัน แต่มันก็ยังคงจะต้อง ประคับประคองดูแลกันให้มากเลย ดูแลกันให้มากนะคะ เพราะว่าใบสรุปสุดท้ายมันยังเห็นความเครียดอยู่เนาะ รายจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นใดๆก็อาจจะต้องทิ้งมันไปบ้างนะคะ 7ถ้วยไม่ใช่ว่าเราจะต้อง ทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิม ในขณะที่ว่ารายรับของเรามันน้อยกว่ารายจ่ายเนี่ย เดี๋ยวจะติดเป็นปัญหาได้เรื่องเงินนะคะ ส่วนโชคลาภในเดือนนี้ โชคลาภในเดือนนี้ก็ไม่ชัดจริงๆ ก็ไม่ชัด แต่อาจจะมีการซื้อแบบใต้ดิน <laughs> การซื้อใต้ดินหรือว่า เล่นออนไลน์อะไรหรือเปล่าคะเนี่ย 7ดาบเนาะ ก็เอาแต่พอสนุกสนุกแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาได้เนาะ เรื่องเงินผ่านไปต่อมาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักนะคะ อันนี้พูดในกรณีบางคู่แล้วกันเนาะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าจะต้องเป็นทุกๆคู่หรือเปล่า 7ดาบเนี่ยมันคือการทำอะไรแบบลับหลังค่ะ ทำอะไรแอบซ่อน ไม่เปิดเผย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเล็กๆน้อยๆก็ได้ จะเป็นเรื่องของการใช้เงินก็ได้ หรือว่าเรามีอะไรที่ไม่อยากจะบอกกับคู่ของเราอ่ะ มันไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นมือที่3 มือที่4 ใดๆก็ตามไม่เกี่ยวนะคะ รวมหมดเป็นภาพรวมทั่วๆไปเนี่ย พอเรามีความลับกับคู่ของเรา ในเดือนนี้ก็ มันสร้างความอึดอัดให้เราเหลือเกินค่ะ ไม่ได้อยากจะทำนะ เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากจะทำ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็น7ดาบใช่ไหม ใบสรุปสุดท้าย มันคือ9ดาบเนี่ย มันเหมือนกับเราก็มีความทุกข์ใจนี่แหละที่เราต้องปิดบังหรือมีความลับกับคู่ของเรา ก็ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงอะไรนะคะ อยากให้คุยกันดีๆในเดือนนี้ คุยกันให้มาก เปิดหัวใจกันให้มาก ไม่ใช่คุณเก็บคนทุกข์อยู่คนเดียว มันก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องของความเครียดได้นะคะ ลองปรึกษากันดูนะ แต่ถามว่าถ้าอีกในกรณีหนึ่ง เป็นการทำอะไรแบบลับๆเงียบๆกับคนอื่นนี่ผู้หญิงถ้วยเข้ามานะคะ แล้วก็7ถ้วยแบบเนี้ย7ถ้วยมันคือตัวเลือกค่ะ มันคือตัวเลือกที่เรายังเลือกไม่ได้ เรายังตัดใจไม่ได้ จะ เลือกฝั่งไหนไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ดีละ ไม่ดีแล้ว ถ้าคุณมีคู่แล้ว เดี๋ยวจะมีเป็นประเด็นใหญ่มากๆเลย หรือถ้าว่าเรายังไม่ได้มีคู่ แต่เราเริ่มคุยกับอีกคนนึง แล้วดันไปเจอกับอีกคนนึงเข้ามาเนี่ย ก็สร้างความทุกข์หัวใจได้นะคะ ค่อยๆเลือกนะ 7ถ้วยแบบนี้เนี่ย ตาดีได้ตาร้ายเสียหรือเปล่า <laughs> ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะสร้างความทุกข์ให้เราหรือเปล่า เอางี้ ขออนุญาตแนะนำนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรารักคนแรกจริง เราจะไม่มีคนที่สองแน่ๆ หรือคนแรกเราก็ยังไม่รู้ใจตัวเองเลย บางท่านยังไม่รู้ใจตัวเองว่ารักคนแรกจริงๆหรือเปล่า ด้านไปมีอีกคนหนึ่งเข้ามาทำให้เราจะต้องเลือกจะต้อง พิจารณาแบบนี้เนี่ย ให้คุณหยุดก่อน ยังไม่ต้องเลือก หยุดก่อนนะคะ หยุดเอาหัวใจเนี่ย ควีนถ้วยเนี่ย หยุดก่อนเลย หยุดแล้วก็ค่อยๆพิจารณาว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เป้าหมายของเรากับคนที่เขาเข้ามาเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันหรือเปล่า ถ้ามีเป้าหมายเดียวกันแล้วเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ก็เลือกคนนั้นนั่นแหละค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ ต่อมาสำหรับคนโสด คนโสดในเดือนนี้นะคะ ก็มองว่ามีหลายท่านเข้ามา <laughs> มีหลายท่านเข้ามา ก็น่าจะใช้นิยามเดียวกันกับเมื่อตะกี้นี้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาให้เราเลือก แล้วเยอะๆ หลายๆคนเราก็คุยกับคนโน้นที คนนี้ทีนึง ซึ่งก็เป็นความลับนี่แหละ ก็ไม่ได้บอกใคร ก็เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ตกลงปรงใจที่จะจริงจังกับใครเนี่ย คุณไม่ผิดนะ คุณไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าคุณตกลงปรงใจแล้ว และมีตัวเลือกเข้ามาแบบนี้อีกแล้วเนี่ย ไม่ค่อยดีละ <laughs> ดูแลตัวเองนะคะ ต้องมีอะไร มีกำแพง มี standard มีมาตรฐานของตัวเองเอาไว้บ้าง คุณจะได้รู้ว่าคุณจะต้องเลือกใครนะคะ คนโสดไปแล้ว ความรักจบไปแล้วเนาะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะคะ อยากให้ระวังเรื่องของกระดูก กระดูกทุกกระดูกเลย ไม่ว่าจะเป็นแขน ไม่ว่าจะเป็นขา ใดๆก็ตาม 7 ดาบเนี่ย 7 ดาบ ดาบมันคือเรื่องของกระดูก ดูแลให้มากนะคะ แล้วก็ 9 ดาบ 9 ดาบมันคือไมเกรนก็ได้ ปวดหัว ก็ได้ มีปัญหาเรื่องของสายตาก็ได้เช่นกัน ประมาณนี้สุขภาพดูแลตัวเองนะคะ แต่มาจากความเครียดความกังวล 9 ดาบแน่นอนว่ามาจากความเครียดความกังวล ถ้าเราตัดเรื่องความเครียดความกังวลไปได้ คุณก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ เรื่องของสุขภาพในเดือนนี้ ก็มีประมาณนี้เนาะ คุณพฤษภจ๋า สรุปภาพรวมเนี่ย มันคือตัวเรานะ ตัวเรานะคะที่จะ นิยามคำว่าทำอะไรลับๆแบบซ่อนเร้นมีความลับไม่เปิดเผยเนี่ยเป็นในแง่มุมไหน ถ้าเป็นในแง่มุมที่ การใช้เทคนิค <laughs> การใช้เทคนิคแล้วก็ ลัดขั้นตอนบ้างนิดหน่อยที่ไม่ได้เทาเข้มๆเนี่ยก็โอเคค่ะ ไม่ได้ว่ากัน แต่ต้องอยู่ในทิศทางที่มันดีนะ ถ้ามันเทาเข้มมากจนเกินไปเดี๋ยวจะรัดตัว เดี๋ยวจะเป็นปัญหาได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งการที่เราจะเลือกโดยที่ใช้ความรู้สึกเราเป็นตัวตั้ง ควีนถ้วย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นความรู้สึกของคุณเป็นแบบไหน ถ้าเป็นความรู้สึกที่ หลงมากๆหรือว่าเป็นลบมากๆเนี่ยเอาความรู้สึกเป็นตัวตั้งไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเอาเหตุผลเป็นตัวตั้งแล้วแต่ถ้าเรากำลังจะเลือกที่สมองปลอดโปร่งใช้เหตุผล จิตว่างๆเนี่ยเลือกไปเถอะค่ะคุณจะเลือกสิ่งที่มันถูกต้องเสมอ เขาจะไพ่เสริมว่าในเดือนเมษายนนี้ปีใหม่ไทยนะคะมีอะไรเพิ่มเติมสำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภหรือเปล่า จะเป็นข้อเตือนก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นคำแนะนำหรือว่าจะเป็นสิ่งดีๆต่างๆก็ได้เช่นกันเนาะ การใช้เทคนิคการใช้กลยุทธ์ไม่ผิดนะคะ <laughs> ไม่ผิดนะคะแต่อย่าให้ สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นก็แล้วกันเนาะ เอาละจะเจ็บป่วยหรือเปล่าคะเนี่ยเอ๊ะทำไมคำว่าการเจ็บป่วยขึ้นมาเป็นใบแรกเลยเตือนเลยแล้วกันนะคะคุณพฤษภจ๋าหากท่านใดที่มีประเด็นอยู่แล้วดีกว่าใช้คำว่ามีประเด็นอยู่แล้วเนี่ยเรื่องของที่พูดไปเมื่อตะกี้นี้คือ2ใบนี้นะคะก็อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากเนาะหรือบางท่านอาจจะ มีถึงเวลาต้องไปตรวจเช็คสุขภาพในช่วงเดือนนี้ก็ได้เลยค่ะเป็นการแก้เคล็ดกันไปได้ตรวจเลยว่าเราสุขภาพเราเป็นยังไงบ้างอ่อนแอตรงไหนมีอะไรขาดไปบ้างได้หรืออีกในประเด็นหนึ่งเราไม่ได้ป่วยเลยค่ะเราไม่ได้ป่วยเลยแต่เราก็มีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมคนป่วยก็ดีมันเป็นการแก้เคล็ดได้เช่นกันแก้เคล็ดจากที่เราไม่ต้องป่วยเองแต่เราต้องไปเยี่ยมเขาหรือ มีประเด็นที่จะต้องเข้าไปในโรงพยาบาลก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมาไพ่ขอพูดใบนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นต่อกันเลยคือว่าการเจ็บป่วยในครั้งนี้มาจากเรื่องอะไรความเครียดค่ะ ความเครียดความกังวลแล้วกังวลเกินเบอร์ไปนิดนึงเหมือนก้าวมาเหมือนก้าวดาบเลย คือการ เขาเรียกอะไรนะดูแลตัวเองปกป้องตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีก้าวไม้นะคะแต่ถ้าระแวงมากจนเกินไป เหมือนกับการสร้างกำแพงเมืองจีน <laughs> ปกป้องตัวเองมากจนเกินไปมันก็ไม่ใช่เป็นผลดีเช่นกันนะคะเพราะว่าเนี่ยมันเกินไปหรือเปล่าใบนี้ก็เช่นกันคือนั่งเครียดนั่งทุกข์อยู่เหมือนกับ วางไม่ได้สักทีนึงอันนี้อาจจะ ทำให้เราเจ็บป่วยด้วยก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้น บางครั้งนะคะปัญหาใดๆที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้เนี่ยถ้ามันแก้ไขได้เราก็ค่อยๆแก้กันไปแล้วเนาะ ค่อยๆแก้กันไปก็ได้นะคะใช้เทคนิคใช้กลยุทธ์ใช้วิธีการไปบ้างแหละไปบ้างแหละแต่ถ้าปัญหาใดที่มันใหญ่มากๆแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ได้ด้วยตัวคนเดียวหรือมันอาจจะต้องรอ อะไรรอสถานการณ์ภายนอกมันไม่ใช่ว่าเป็นตัวเราคนเดียวที่จะจัดการได้ซะทุกสิ่งอย่างนะคะบางปัญหามันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกด้วยเช่นกันถ้าเครียดแล้วป่วยแบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยค่ะไม่มีประโยชน์เลย กลับดีกว่าพลิกดีกว่าพลิกให้ โฟกัสกับสิ่งที่ น่าสดชื่นดีกว่า นี่ อันนี้แปลว่าเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยในที่นี้คือการเริ่มต้นก็ได้ คือการกำเนิดอะไรใหม่ๆก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งไพ่กำลังจะบอกว่า กลับมา มีความสดใส มีอารมณ์แบบเด็กๆ ดีไหมคะ เพราะว่าเด็กน้อยเนี่ย เขาจะมีความสดใสตลอดเวลาเลย เขามีความเครียด เขามีความทุกข์ เขาก็ประเดี๋ยวประดาวแป๊บเดียวเอง แล้วเขาก็กลับมา มีความสดใสร่าเริงอีกรอบหนึ่ง ถ้าเรายืดหยุ่นกับตัวเองได้นะคะ แล้วเราก็ ดึงอารมณ์เด็กๆกลับเข้ามาเด็กๆในที่นี้ไม่ใช่ความเอาแต่ใจนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะ คือความสดใสค่ะ คือความสดใส คือความที่ไม่ได้คิดอะไร ไม่ต้องแบกอะไรมากมาย อันนี้ดึงกลับมาบ้าง เหมือนเด็กไม้แบบนี้ เหมือนเด็กไม้นะคะ ก็อาจจะทำให้อารมณ์ของเรา การตัดสินใจของเรามันเสถียรมากขึ้นก็ได้นะ หรืออีกอย่างหนึ่งเด็กน้อย คืออะไร คือ ท้องก็ได้ <laughs> ท้องก็ได้นะคะ หากท่านใดที่อยากจะมีลูกในเดือนนี้ก็มีโอกาสเช่นกันเนาะ หรือสินค้าก็ได้นะคะ สินค้าธุรกิจของเราถ้ามันเกี่ยวข้องกับเด็กน้อย เสื้อผ้าเด็กน้อย อาหารเด็กน้อย ของเล่นเด็ก ก็มีโอกาสที่จะทำได้ดีเช่นกัน เอาไปพิจารณาดูเนาะ คุณพฤษภจ๋าในเดือนนี้เนี่ย ก็เอาที่พอเหมาะพอควรเป็น temperance นะคะ คือยืดหยุ่นบ้าง คือการมีเป้าหมายมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ปักธงเอาไว้เลย แต่วิธีการที่จะไปสู่ถึงเป้าหมาย อย่าบีบตัวเองมากจนเกินไป อย่าเครียดมากจนเกินไป ต้องยืดหยุ่น ต้องปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์ให้ได้ แค่เราไม่ละเป้าหมายของเรา ยังคงเดินต่อไปค่ะ เดินช้าไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยคุณไม่ได้หยุดเดิน อันนี้สิสำคัญที่สุด ปรับเปลี่ยนไปได้นะคะ วิธีการมันจะได้ไม่เครียดจนเกินไปเนาะ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ หวังเหลือเกินว่าในคลิปนี้พอจะมีประโยชน์กับคุณพฤษภบ้าง เอาไปปรับใช้กันนะคะ ก็ขอบคุณคุณพฤษภทุกๆท่านเลยที่ติดตามชมกันมาโดยตลอดจากหัวใจมากๆเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ หากท่านใดที่เข้ามาชมใหม่แล้วคิดว่าพอจะมีประโยชน์บ้างในคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นิดนึงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปจริงๆ ขอเตือนเลยนะคะในเรื่องของการไว้ใจคนเนี่ย บางครั้งเราก็ระวังแต่ของมีคมอะระวังแต่พวกมีดระวังแต่ กรรไกรที่มันจะบาดมือเราได้ แต่เราบางครั้งเราก็ลืมไปว่า กระดาษ <laughs> มันก็บาดมือเราได้เช่นกัน โดยเฉพาะกระดาษที่ เป็นเรื่องเงินนะคะ กระดาษที่ทำมาจากเงิน เงินที่ทำมาจากกระดาษเนาะ มันก็บาดได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น การจะไว้ใจใครก็ต้องดูแลตัวเองให้มากเนาะ ไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ